สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆ เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันให้ดูกันค่ะ อันนี้ทำได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลยนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้อย่างแรกก็จะเป็นสมุดเปล่าค่ะ อันนี้ปอยใช้เป็นสมุดปกน้ำตาล ที่ด้านในจะเป็นหน้ากระดาษแบบจุดนะคะ อันนี้เป็นสมุดขนาด A5 ค่ะปอยสั่งซื้อมาจาก shopee ราคาแค่ 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นสติกเกอร์สำหรับตกแต่งปกสมุดค่ะ อันนี้เป็นลายขนมปังนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ตัวอักษรค่ะ ถัดมาจะเป็นพวกปากกานะคะ ไม้บรรทัด แล้วก็สุดท้ายเป็นเครื่องคิดเลขค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวปอยจะตกแต่งปกสมุดเอาไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปอยก็ตกแต่งปกสมุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ติดสติกเกอร์เป็นคำว่า Account Book ค่ะ ดูน่ารักดีนะคะ ทีนี้มาเริ่มเขียนรายรับรายจ่ายกันเลยค่ะ ขั้นแรกปอยจะเขียนชื่อเดือนไว้ที่ด้านบนก่อนนะคะ แล้วก็จะตีตารางค่ะ นี่ค่ะ ตีตารางเป็น 5 ช่องแบบนี้นะคะ ช่องแรกให้เป็นวันที่ค่ะ ช่องต่อมาเป็นรายการนะคะ ต่อมาเป็นรายรับรายจ่ายแล้วก็คงเหลือค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นรายการรายรับรายจ่ายต่างๆนะคะ มีเงินเดือน ซื้อของที่ซุปเปอร์มาร์เก็ต รับจ้างวาดรูป ซื้อโคมไฟ ค่าอาหาร ค่าโทรศัพท์ แม่ให้ แล้วก็ซื้อของขวัญค่ะ มาลองลงรายการดูเลยนะคะ อย่างแรกวันที่1 July เป็นเงินเดือน 8,000 บาทค่ะ นี่ค่ะ เราก็ลงแบบนี้นะคะ ลงวันที่รายการก็คือเงินเดือนค่ะ เงินเดือนจะเป็นรายรับก็ใส่ช่องรายรับนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรายการแรกก็ใส่ช่องคงเหลือที่ 8,000 บาทเท่ากันค่ะ ต่อมานะคะ วันที่2เป็นซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ต 1,000 ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ลงรายการแบบนี้นะคะ ลงวันที่2 รายการก็คือซื้อของซูเปอร์มาร์เก็ต ซื้อของอันนี้เป็นรายจ่ายนะคะ เราก็เอา 1,000 มาใส่ที่ช่องรายจ่ายค่ะ แล้วเราก็เอายอดคงเหลืออันเดิม 8,000 มาลบ 1,000 ก็จะได้ 7,000 นะคะ แบบนี้ค่ะ ยอดคงเหลือ 8,000 ลบรายจ่าย 1,000 ก็จะได้ 7,000 ก็ลงในช่องคงเหลือแบบนี้นะคะ คราวนี้มาลงบัญชีต่อเลยค่ะ ต่อมาวันที่3 รับจ้างวาดรูปนะคะ นี่ค่ะ รับจ้างวาดรูปเป็นรายรับนะคะ ก็ใส่ 1,000 บาทไว้ที่ช่องรายรับค่ะ แล้วก็เอายอดคงเหลือเดิม 7,000 บาท มาบวกกับรายรับอีก 1,000 ก็จะเป็น 8,000 นะคะ ลงบัญชีต่อเลยค่ะ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ซื้อโคมไฟ 500 บาทก็เป็นรายจ่ายค่ะ รายจ่าย 500 แล้วก็เอา 8,000 ลบ 500 ก็เท่ากับ 7,500 นะคะ ใส่ช่องคงเหลือ 7,500 ค่ะ ต่อไปค่าอาหาร 200 เป็นรายจ่ายนะคะ ก็ 7,500 ลบ 200 ก็จะเป็น 7,300 ค่ะ ต่อมาวันที่ 6 เป็นค่าโทรศัพท์นะคะ ค่าโทรศัพท์ 300 บาท เป็นรายจ่ายค่ะ ก็เอายอด 7,300 ลบ 300 ก็จะเหลือ 7,000 ใส่ที่คงเหลือ 7,000 นะคะ ต่อมาวันที่ 6 เหมือนเดิมนะคะ แม่ให้เงินค่ะ 2,000 บาทก็เป็นรายรับนะคะ ก็เอายอดคงเหลือมาบวกกับรายรับอีก 2,000 เป็น 9,000 บาทค่ะ แล้วก็วันที่ 7 นะคะ ซื้อของขวัญ 500 บาทเป็นรายจ่ายนะคะ ก็เอายอดคงเหลือที่มี 9,000 มาลบกับ 500 ก็จะเหลือ 8,500 ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ลงบัญชีแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเดือนนะคะ พอลงครบเดือนหนึ่งแล้วเราก็ทำสรุปยอดที่ด้านล่างค่ะ ขีดตารางแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รวมรายรับรายจ่ายค่ะ ในช่องรายรับเราก็มาบวกกันนะคะ นี่ค่ะ 8,000 บวก 1,000 บวก 2,000 นะคะ ก็จะได้ 11,000 ค่ะ ก็ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ในช่องรายจ่ายค่ะ ก็บวกรวมกันนะคะ 1,000 บวก 500 บวก 200 บวก 300 บวก 500 ค่ะ ก็จะได้ 2,500 นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอายอดรายรับลบกับรายจ่ายทั้งหมดนะคะ 11,000 ลบกับ 2,500 ค่ะ ก็จะได้ยอดคงเหลือนะคะ คือ 8,500 ค่ะ นี่ค่ะ ยอดคงเหลือฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็ตรงกันนะคะ แปลว่าเราลงบัญชีได้ถูกต้องค่ะ เดือนนี้เราก็มีเงินเหลือ 8,500 บาทนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการลงบัญชีแบบง่ายๆ เอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ